สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนเพจ Facebook YouTube TikTok ทุกๆคนครับ วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบทั่วไปแหละ แต่มันอยากเอามาเล่าไง มีลูกค้าอยู่คนหนึ่งไม่ได้ติดตามผมใน Facebook TikTok อะไรนะ ก็คือเป็นลูกค้าหน้าร้าน ผมอยากจะเอามาเล่าให้เป็นประสบการณ์ มาถามผม ว่าแผลนี้ทำเท่าไหร่ครับ ทำสีทำอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยบอกเออ ผมก็ตีราคาไปเนาะพอผมตีราคาไปแล้ว เขาก็บอกว่า ทำพี่ทำกี่วันครับ อะไรกี่วันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยบอกว่าเออทำอยู่ประมาณเท่านี้เท่านั้นเออเกี่ยวประมาณกี่วันอะไรอย่างเงี้ยผมก็มีราคาให้เขาเรียกไงมีถูก มีแพง มีราคาเขตกลางๆเขาก็บอกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตไปถามเมียก่อนนะครับ <laughs> คำที่แรก ไปถามเมียก่อนเนี่ย ผมเลยว่า โอเคครับพี่ได้ครับ แล้วก็ พอผ่านไปเวลาเช้า มาหาผมสิบโมงใช่ไหมแล้วก็ตอน อีกสักแป๊บนึงแหละเที่ยงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย ก็เห็น อีกอูหนึ่ง เขาถ่ายรูปลงเฟซอะไรมาก็เห็นอ๋อคันเดียวกันนี่ เลยผมก็เลยสงสัยว่าเอ้า มันมันใช่คันเดียวกันใช่คันเดียวกันเหรอพี่ผมจำได้แผลเนี้ยเลย ผมตีราคาไปแล้ว แล้วก็แล้วเขาบอกพี่ว่าไง ผมก็เลย สงสัยจะคำเดียวกันเหรอพี่ เขาก็บอกพี่ว่า เดี๋ยวผม ปลอมตัวเป็นเจ้าอู่อีกอู่นะอีกอู่หนึ่งก็บอกว่าเขาบอกพี่ว่าเดี๋ยวไปถามเมียก่อน <laughs> ผมก็เลยบอกว่า โอเคพี่สงสัยเขามีเมียหลายคนแหละ <laughs> ก็เลยต้องแบบไปถามหลายคนไง ก็ไปเจออีกอู่หนึ่งมัน อู่มันอยู่ไม่ไกลกันเนาะอู่มันอยู่แบบจากตรงนี้จากตำบลนี้จากแค่เนี้ยมันอยู่แบบ มันก็ต้องขับรถวนๆอยู่อย่างนี้ไง และอีกอย่างหนึ่งเราเป็นอู่ใช่ไหมเราก็จะรู้จักกันหมดอยู่แล้วอะ เขาก็ไปตรงนู้นตรงนี้ปุ๊บ มันก็ถึงกันหมดอะ แล้วเขาก็ทำเป็นเหมือนว่าเขา หาว่าเราไม่รู้หรืออะไรอย่างเงี้ยตีราคาเขาก็อยากจะสอบถามราคาทั่วไปอะเนาะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะมันเป็นสิทธิ์ของเขาแต่ถามว่ามันก็เป็นเรื่องที่แบบตลกดีไงว่าเออ ทำไมเขามี มีเมียเยอะอะไรอย่างเงี้ย ทำไมเขาจะต้องแบบไปถามเมียนะอะไรอย่างเงี้ยถามเมียนะเป็นมันอาจจะเป็นข้อ ข้ออ้างที่เขาคิดขึ้นมาเองหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไอ้คำเนี้ยมันก็ใช้ได้ทุกที่แหละ ผมก็เจอบ่อยไงนี่เอาผมเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะหลายๆคนอาจจะเจอหรือใครที่เป็นช่างด้วยกันเจอ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับใครเจอแบบนี้บ้าง มันเป็น ผมถือว่ามันเป็นเรื่องตลกไปแล้วครับมันไม่ได้เป็นเรื่องแบบ จะต้องมาซีเรียสจะต้องมาอะไรเรามีหน้าที่ตีราคาแล้วก็ตีราคาไปส่วนจะไปตีตรงนู้นตีตรงนี้ ผมว่าราคามันไม่หนีกันหรอก เขาแค่เช็คเออผมก็แค่ แบบ ให้ความอำนวยความสะดวกเขาประมาณนั้นเนี่ย ก็ ดีนะมี มีเรื่องเข้ามาทุกวันเลย มีเรื่องให้เล่าทุกวันเลย ก็ ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแหละ ก็เลยเอาเรื่องที่ว่าเจอทุกวันมาเล่าให้ฟังแบ่ง เขาเรียกว่าแชร์ประสบการณ์ที่เจอทุกๆวันดีกว่า เรื่องนี้ผมเจอบ่อย เจอประจำด้วยแหละ <laughs> ก็ ยังไงก็ขอให้ฝากติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ เผื่อว่าวันใดวันหนึ่งผม จะได้นำข้อมูลอะไรต่างๆ มาลงให้ฟังอีก ผมไม่อยากไปเบียดเบียนใครครับ ผมอยู่ของผมอย่างนี้ครับ ผมเป็น ตัวตนของผมเป็นอย่างนี้ ผมก็เป็นอย่างนี้ครับ ผมไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันครับ เขาอยู่ได้ ผมอยู่ได้ เราทำอะไรกัน แล้วก็คุยกันได้ครับ ไม่อยากทำแพงมากก็ไม่ดีครับทำถูกมากไปแล้วก็อยู่ไม่ได้ ประมาณนั้น เราก็ต้องอยู่ด้วยกันจอยด้วยกัน ทุกอย่างมันเป็นการลงทุน แล้วก็ถามว่า ลุงลุงเขาก็ไม่รู้เรื่องโซเชียลไม่รู้อะไรหรอก เขาก็เช็คไปทั่วอย่างเงี้ยเออ แค่นี้แหละครับ <laughs> สวัสดีครับช่างย้อยชลบุรีครับ